อ่าสวัสดีครับช่างแล็กนะครับ อ่าคลิปนี้นะครับอัปเดตงานตัวนี้นะครับที่เคยอ่าสร้างไว้นะครับเครื่อง Stabilizer นะครับผมก็คือป้องกันไฟตกนะครับผม เอ ซี Input เอ่อเข้าได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ Output นิ่งที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับผมอ่าจากคลิปที่แล้วที่ทำการสร้างไปผ่านมาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับผมอัปเดตงานให้ชมว่าตอนนี้ก็ยังใช้งานได้ดีสุขภาพแข็งแรงไม่ระเบิดตูมตามนะครับผมใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแต่กำลังวัตต์ค่อนข้างที่จะจำกัดนิดนึง นะครับเพราะว่าตัวต้นกำลังซึ่งเป็นตัวจ่ายไฟทั้งหมดดึงมาจาก supply saver นะครับผม อ่าเดี๋ยว เปิดให้ดูอีกสักหน่อย อ่าป้องกันนิดนึง <laughs> ไม่ได้ต่อสายดินพื้นกระเบื้องด้วย นะครับอึ๊บ นี่นะครับ อ่าระบบข้างใน ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวต้นกำลังก็นี่ supply เดลนะครับผม บอร์ดไฮโวลต์นะครับผม อ่า ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ผมสร้างก็กลับไปดูได้นะครับในช่องของผมลงไว้อยู่นะครับ อ่าโอเคทีนี้ถ้าใครที่มาถึงจุดนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำงาน ประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างที่บอกนะครับตอนนี้ Input นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบโวลต์นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบนิดๆออกที่ สองร้อยสามสิบอ่าผมเคยโดนไอไอตัวนี้ Input ลงไปจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ ลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ตัวนี้ก็ยังออกสองร้อยสามสิบอยู่นะครับผมอ่า อย่างที่บอกกำลังวัตต์ค่อนข้างที่จะจำกัดผม limit ไว้ที่ประมาณเจ็ดร้อยวัตต์นะครับผมโดยใช้ชิโนด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะ test load ให้ดูนะครับ ใช้งานจริงนะครับผมใช้งานมาแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็ ค่อนข้างที่จะ ได้ผลเลยทีเดียวผมเอามาใช้กับเครื่องมือนะครับ ยังไม่ได้ใช้กับเครื่องมือพวกจำพวกเครื่องมือวัดนะครับผมเอามาใช้กับตระกูล เครื่องดูดตะกั่ว เครื่องเป่าลมร้อนหัวแรงนะครับผมเพราะว่า เครื่องวัดพวกนี้มันค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟกับระบบไฟถ้ามีสัญญาณรบกวนอะไรเข้ามานี่มันจะมีผลกับรูปคลื่นนะครับผมก็เลยยัง ยังไม่ใช้กับเครื่องมือวัดดีกว่านะครับผมก็ใช้กับพวกนี้ไป นะครับผมแค่ตัวนี้ก็ กินไป ห้าหกร้อย วัตต์แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะทดสอบการ protection นะครับผมผมจะเพิ่มโหลดขึ้นเรื่อยๆตอนนี้นะครับ อ่าตอนนี้โหลดปลายทางอยู่ห้าร้อยเจ็ดสิบกว่าวัตต์นะครับ อ่าสองร้อยสามสิบโวลต์ยังอยู่สองสองเก้า สองสามศูนย์บวกลบนิดหน่อยนะครับ Input หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับอ่าเริ่มร่วงลงแล้ว นะครับอ่าทีนี้นะครับเรามาดูความสูญเสียนะครับเอ่อ output ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ห้าร้อยอ่ะห้าร้อยแปดสิบวัตต์แล้วกัน ห้าร้อยแปดสิบวัตต์ Input ดึงไปที่ หกร้อยห้าสิบวัตต์นิดๆนะครับผม อ่าค่อนข้างที่จะ ประมาณสูญเสียนิดหน่อยประมาณร้อยวัตต์เพราะว่าใช้เลี้ยงระบบนะครับผมอาจจะมีสูญเสียบ้างพัดลมเอยระบบต่างๆ เกือบเกือบร้อยวัตต์ที่สูญเสียไปนะครับอ่าไม่ใช่นี่พัดลมก็ยังใช้อยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่โดยรวมก็สูญเสียประมาณเอ่อเกือบเกือบร้อยวัตต์เป็นค่าเลี้ยงระบบนะครับผม เพราะว่ามันดึงบูตกระแสขึ้นมามันก็อาจจะมีสูญเสียบ้างอ่ากระแส input เอ่อ สามจุดสี่ แอมป์ อ่า output สองจุดห้า แอมป์นะครับเราดึงเอ่อ เราดึงเอ่อสมมุติว่านะครับผม output มันเป็นสองร้อยสามสิบโวลต์ input เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบโวลต์มันแรงดันตกแต่มันจะดึงกระแสมาชดเชยทำให้ output เนี่ย มันยังออกที่สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับมันจะทำอย่างนี้นะครับ นี่ Input มันมีไม่พอมันต้อง boost กระแสมันต้องดึงกระแสเพิ่มขึ้นนะครับอย่างสมมุติเราใช้กระแส output ที่โหลดเราใช้ที่ สองจุดห้า แอมป์ตัวนี้มันจะดึง Input มาถึง สามจุดห้า แอมป์ สามจุดสี่ แอมป์เพราะว่าแรงดันมันไม่ถึงนะครับมันจะชดเชยกันนะครับบวกลบแล้ว มันจะได้มาเป็นกำลังวัตต์อยู่ดีมันจะ ต่างกันแค่นิดหน่อยนะครับมันไม่ได้สูญเสียนะครับไม่ได้หมายความว่ามันกินไฟมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้ W นะครับเท่ากับ E คูณ I นะครับผมก็คือแรงดัน คูณด้วยกระแสนะครับมันจะได้กำลังวัตต์เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ มันไม่ได้กินไฟมากกว่าเดิมนะครับบวกลบมาแล้วมันก็ยังกินไฟเท่ากับ output อยู่ดีแต่ที่ว่ามันกินไฟมากกว่านี่ก็คือ ไฟเลี้ยงระบบนะครับหกร้อยวัตต์ output เราใช้ห้าร้อยกว่าวัตต์เพราะฉะนั้นแล้วที่สูญเสียประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ วัตต์นี่ก็คือไฟเลี้ยงระบบนะครับผมมันไม่ได้กินไฟมากกว่าเดิมนะครับ อ่าหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันกินกระแสมากกว่า แต่แรงดันต้องดูแรงดันด้วย เราคำนวณออกมาแล้วให้ดูที่กำลังวัตต์นะครับผมอ่า โอเคทีนี้เรามาดูระบบ protection ที่ผมทำไว้นะครับ ตอนนี้ ห้าร้อยวัตต์ เดี๋ยวผมจะเพิ่มขึ้นไป อ่าเจ็ดร้อยวัตต์ อ่าเจ็ดร้อยวัตต์แล้วยังไม่ตัด อ่าแปดร้อยวัตต์ อ่าเพิ่มขึ้นอีก นี่ตัดแล้วครับ ประมาณเอ่อประมาณแปดร้อยกว่าถึงเก้าร้อยวัตต์ตัดนี่แล้วมันก็จะ เอ่อ active ขึ้นมาใหม่นะครับใช้ชิโนคุมนะครับผมเพื่อไม่ให้กำลังวัตต์มันสูงเกินไปเดี๋ยวตัว supply ต้นกำลังมันจะเสียหายนะครับเพราะว่ามันแค่ต้นกำลังแค่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผมอ่าก็ใช้งานได้ดีนะครับผมใช้งานได้ดีเลยทีเดียว อ่าตัวนี้ อ่า อึ๊บ อย่างที่บอกนะครับ ต้นกำลังมันคือเจ้า rail supply ตัวนี้นะครับผมดึงออกมาจาก C สี่ร้อยโวลต์นะครับใช้ เอ่อที่ต้องใช้โมเดลเอ้ยที่ต้องใช้ supply คอมพิวเตอร์แบบนี้ก็คือ เอ่อผมจะดึงไฟออกมาจาก C สี่ร้อยโวลต์เพราะว่า C สี่ร้อยโวลต์ในเนี้ยใน rail ตัวเนี้ย มันจะผ่านวงจร พี เอฟ ซี มาแล้วนะครับมันจะรักษาระดับแรงดันคงที่เนาะหากใครยังไม่ชมคลิปแรกๆของผม นะครับผมถ้าเราต้องการให้กำลังวัตต์มากขึ้นเราขนานนะครับ supply ตัวนี้มาอีก สองสาม ตัวก็ได้นะครับผมขนานมาก็ผ่าน bridge diode ซะหน่อยต่อ capa เพิ่มเข้าไปนะครับกำลังวัตต์ได้เป็นพันวัตต์นะครับผมสาย เอ ซี ก็หาเส้นใหญ่หน่อยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นต้นแบบนะครับผมทำไว้ใช้เองไม่ได้ทำขาย นะครับผมก็ค่อนข้างใช้งานได้ดีนะครับผมสำหรับบ้านใครที่เดินสายไกลไฟตกบ้านผมนี่ไม่ได้เดินสายไกลนะครับอยู่กลางหมู่บ้านเลยแต่ว่าไฟตกตอนเย็นนี่เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ โวลต์ จริงๆนะครับเดี๋ยวเออผมทำคลิปลงไว้แล้วแหละตอนเย็นเหลือร้อยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผมโหดมากไฟบ้านผมโอเค ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับใครที่อยากทดสอบอลองทำเล่นๆดูก็ไม่เสียหายนะครับผมใช้บอร์ด ไฮโวลต์บวกกับ supply คอมนะครับผมที่มีวงจร พี เอฟ ซี ด้านในด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ